การศึกษาเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงสังคมเศรษฐกิจ แล้วก็นำพาประเทศไปสู่การพัฒนา ความรู้เนี่ยคืออำนาจ
คือการศึกษาเนี่ยจะช่วยเพิ่มโอกาสให้กับชีวิต แต่พอปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มมีบุหรี่ไฟฟ้าเข้ามา เริ่มมีพนันออนไลน์ขึ้นมา ซึ่งบุหรี่ไฟฟ้าเดี๋ยวนี้ก็คือสั่งง่ายมาก ชุมชนสังคมรอบๆข้าง อย่าเมินเฉยละเลยต่อปัญหาที่เกิดขึ้น
ก็ต้องให้โอกาสทางสังคมกับเด็ก ลดการตีตานะครับ กลับมายอมรับ กลับมามีส่วนร่วม
สวัสดีค่ะ เรามักจะพูดกันเสมอค่ะว่าเด็กและเยาวชนคืออนาคตของชาติ ดังนั้นค่ะการที่จะทำให้เด็กและเยาวชนมีคุณภาพนั้นจะต้องผ่านการฝึกฝน การเลี้ยงดู หรือการดูแลเอาใจใส่ และการเพิ่มทักษะในการใช้ชีวิตในสังคมค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าการศึกษาเนี่ยถือเป็นส่วนสำคัญนะคะที่ทำให้เด็กเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจทำให้เด็กเติบโตได้อย่างมีคุณภาพ ซึ่งถือเป็นการติดอาวุธให้กับเด็กค่ะ
ระบบการศึกษาเนี่ยครับผมคิดว่าประเทศเราเนี่ยต้องต้องต้องออกแบบนะครับออกแบบให้ทันกับโลกที่เปลี่ยนแปลงนะครับการศึกษาเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงสังคม เศรษฐกิจ แล้วก็นำพาประเทศไปสู่การพัฒนาเหมือนกับนานาประเทศนะครับแต่เด็กไทยเนี่ยเห็นตัวฉากทัศน์แล้ว ฟังมาว่าเหมือนกับเด็ก drop out คือเรียนไม่ถึงภาคบังคับเนี่ยเกือบเกือบจะหกแสนครับฟังฟังจากข้อมูลจากการประชุมมาอันนี้ก็เป็นโจทย์ใหญ่ว่า เด็กถ้าเรียนไม่จบภาคบังคับก็จะมีทางออกสองทาง นะครับทางแรกอาจจะไปอยู่ในเรื่องกลุ่มของ skill labor ก็คือมีทักษะ อีกกลุ่มหนึ่งนี่กลุ่มใหญ่กลุ่มที่จะอาจจะเกี่ยวกับงานยาเสพติดหรือว่าไปอยู่ในกลุ่มเด็กที่มีพฤติกรรมเบี่ยงเบนติดการพนันอะไรต่างๆนะครับที่ตอนนี้เป็นข่าวอยู่ในสังคมรวมกระทั่งถึงยาเสพติด ถ้าเด็กกระทำผิดก็จะเป็นสิ่งที่ สังคมจะต้องให้การดูแลเป็นพิเศษ
ในเรื่องของการศึกษาเนี่ยมุมแรกนะคะก็คือการศึกษาเนี่ยจะช่วยเพิ่มโอกาสให้กับชีวิต ถ้าเปรียบให้แบบลูกๆเด็กๆเข้าใจง่ายๆเนาะเหมือนเวลาเราเล่นเกม เวลาเราเล่นเกมผ่านด่านต่างๆ เราก็จะเก็บอุปกรณ์เก็บอาวุธต่างๆสะสมมาเรื่อยๆก็เหมือนกับเราเก็บสะสมความรู้นี่แหละเราก็เก็บสะสมความรู้ทีละอย่างทีละอย่างเข้ามา วันหนึ่งที่เราอยากจะเลือกใช้ วันนี้เราอยากจะฆ่าตัว หัวหน้าเราก็เลือกหยิบเอาตัว อันนี้อาวุธตัวนี้ไปฆ่าหัวหน้า อันนี้เป็นตัวเล็กเราเลือกอีกอาวุธหนึ่งไปใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราหาความรู้เก็บสะสมไว้เยอะๆ วันหนึ่งที่เราอยากจะใช้เนี่ยเราก็พร้อมที่นำมาใช้งานได้ ก็เป็นการเพิ่มโอกาสให้กับชีวิต ในวันหนึ่งที่เราอยากจะเลือกเป็นอะไรหรือเลือกทำอะไรเนี่ยเราก็สามารถทำได้อย่างโดยง่าย อันที่สองค่ะ การศึกษาจะทำให้นักเรียนเห็น คุณค่าในตัวเอง แล้วก็รักในตัวเอง มีประโยชน์ยังไง ถ้านักเรียนรักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง ปัญหาสังคมจะน้อยลงค่ะ เพราะเขารู้แล้วว่าเขามีประโยชน์มีคุณค่ามากกว่าจะให้คนอื่นมาทำลาย แล้วเขาก็มีประโยชน์มีคุณค่าสามารถที่จะพัฒนาตัวเองไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าได้นะคะ ก็ ก็เป็นมุมมองในเรื่องของการศึกษาค่ะ
ตัวบุหรี่ไฟฟ้าตัวบุหรี่นะครับตัวการพนันออนไลน์ตอนนี้เข้าถึงง่ายมาก
อืม
นะครับมันจะมีสื่อสังคมออนไลน์หรือสื่อโซเชียลมีเดียนะครับข้อมูลข่าวสารที่ผิดหรือถูกเข้าสู่เด็กได้ทุกวินาทีภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้กระทั่งปิดบ้านอยู่แล้ว สื่อก็เข้าถึงได้ประเทศเราเนี่ยเรื่องการศึกษาเนี่ยถึงเป็นเรื่องใหญ่ที่ผมกล่าวทั้งหมดในเชิงปัญหานะครับมันจะเป็นเกตเวย์หรือเป็นหนทางนำไปสู่ยาเสพติดงานยาเสพติดเนี่ยก็อาจจะเป็น indirect เป็นปัญหาทางอ้อมมันก็อาจจะเกิดจากปัญหาหนึ่ง
อืม
แล้วก็นำไปสู่อีกปัญหาหนึ่งนะครับ
ค่ะ ก็ในปัจจุบันนะคะ เราก็ ต้องยอมรับเลยนะคะว่าสื่อโซเชียลนะคะต่างๆเนี่ยก็คือเข้าถึงได้ง่าย ปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มมีบุหรี่ไฟฟ้าเข้ามา เริ่มมีพนันออนไลน์ขึ้นมา ซึ่งบุหรี่ไฟฟ้าเดี๋ยวนี้ก็คือสั่งง่ายมาก บางทีสั่งทางช่องทางออนไลน์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำให้ให้การจับบางทียาก เพราะบางมีกลิ่นที่หอมอ่าสตรอเบอรี่บ้างเมลอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเด็กเข้าไปพัวพันแล้วก็อาจจะส่งผลต่อการให้สุดท้ายหลงไปในอบายมุขต่างๆ ไม่สามารถที่จะกลับเข้ามาเรียนได้ ในส่วนของสถานศึกษาเนี่ยเราก็เฝ้าระวังนะคะ ซึ่งการเฝ้าระวังของเราเนี่ยต้องบอกว่าโรงเรียนหรือว่าสถานศึกษาเองเนี่ยเรามีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะ แล้วก็มีนโยบายของสถานศึกษาปลอดภัย จริงๆ ถ้าสถานศึกษาทำงานเพียงฝ่ายเดียวก็อาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จ เราก็ต้องให้ความรู้กับผู้ปกครองด้วย
ก็ได้คุยกับทางผู้บริหารกระทรวงศึกษาแล้วก็มีการทำสำรวจอะไรต่างๆพอตอนเรารู้ปัญหาแล้วคราวนี้เราก็หาวิธีการแก้ก็มาเป็นการวางแผนแบบรวมการ ปฏิบัติแบบแยกการวางแผนแบบร่วมรวมการก็คือหนึ่งก็คือทางอาจารย์คุณครูหรือว่าทางผอ.อาจจะมอบทางครูฝ่ายปกครองก็ร่วมกับหน่วยบังคับใช้กฎหมายนะครับร่วมกับชุมชนร่วมกับวัดร่วมกับโรงเรียนตามมติคณะรัฐมนตรีให้นะครับแล้วก็หน้าที่การบังคับใช้กฎหมายก็เป็นหน้าที่ของแต่ละหน่วยแต่ต้องเป็นแผนประสานสอดคล้องแต่สุดท้ายก็ต้องให้โอกาสทางสังคมกับเด็กลดการตีตา นะครับกลับมายอมรับกลับมามีส่วนร่วม
ก็นอกจากนี้นะคะ โรงเรียนหรือว่าสถานศึกษาเองเนี่ยก็ต้องสร้างสภาพแวดล้อมให้กับนักเรียนด้วย บางทีพอมันเหมือนเป็นกฎหมู่ นะคะเหมือนเป็นสภาพแวดล้อมถ้าเหมือนกับเพื่อนโดยส่วนใหญ่ไม่ใช้สิ่งเสพติด
อืม
เราไม่ได้ใช้บุหรี่ไฟฟ้าค่ะก็จะทำให้เด็กๆก็รู้สึกว่าการที่เขาใช้เนี่ยมันคือเป็นสิ่งแปลกเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเด็กวัยรุ่นนะคะเขาต้องการการยอมรับจากเพื่อนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราสร้างสภาพแวดล้อมหรือว่าสร้างสังคมที่ให้การรับรู้ของเด็กรู้ว่าเราอยู่สภาพแวดล้อมแวดล้อมแบบนี้เนี่ยการที่แบบทำสิ่งไม่ดีหรือว่าใช้สิ่งเสพติดเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ได้รับการยอมรับในสังคมของเราในโรงเรียนของเราก็จะทำให้เด็กๆเขาหลีกเลี่ยงที่จะทำสิ่งอะไรที่มันผิดปกตินะคะ
ครับ ครับ ครับก็อยากฝากนะครับว่าการแก้ไขปัญหาทางด้านสังคมหรือทุกๆมิตินะครับมันต้องครอบครัวนะครับถ้าครอบครัวเข้มแข็งนะครับก็คือว่าต้องคุยกันบ่อยๆมีอะไรขอให้เริ่มต้นที่ครอบครัวก่อน
ก็อยากจะฝากไปยังน้องๆนักเรียนนะคะแล้วก็เยาวชนนะคะอยากจะบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่เท่แล้วก็แก้ปัญหาไม่ได้ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเรามีอะไรที่สนุกสนุกรออยู่มากมายเลยนะคะที่อยากจะให้เด็กๆได้เข้าไปทำกิจกรรมแล้วก็ร่วมสนุกซึ่งถ้าเราใช้บุหรี่ไฟฟ้าตั้งแต่ตอนนี้ปอดหายร่างกายก็แย่และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือชุมชนสังคมรอบๆข้างอย่าเมินเฉยละเลยต่อปัญหาที่เกิดขึ้นช่วยกันดูแลนะคะสอดส่องดูแลเยาวชนของเราให้เติบโตเป็นคนที่มีคุณภาพสร้างสังคมและประเทศที่มีคุณภาพต่อไปในอนาคตร่วมกันค่ะ